สวัสดีค่ะราศีพิจิกลัคนาพิจิกหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 23 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 21 พฤศจิกายน คลิปนี้จะมาอัปเดตในน้องความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมค่ะสำหรับท่านใดที่ไม่ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ช่อง channel นี้ค่ะจะแบ่งวันที่ตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกซึ่งจะไม่เหมือนกับของไทยค่ะ แต่ว่าคุณสามารถดูได้ทั้งแบบราศีแล้วก็ลัคนาราศีได้เลยนะคะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของราศีพิจิกนะคะ ช่วงนี้น่าจะมีเรื่องกังวลใจเกิดขึ้น เรื่องที่จะต้องตัดสินใจค่ะ น่าจะเบื่ออะไรเดิมๆแล้วนะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้มีสีสันมากกว่านี้ก็ได้ด้วยค่ะ หรือไม่ก็ เรื่องของหัวใจก็เช่นเดียวกันนะคะ มีความกังวลใจไม่สบายใจเกิดขึ้น โดยระยะทางความห่างความแตกต่างหรือไม่ ช่วงนี้อาจจะอยากจะปลีกวิเวกอยู่คนเดียวเงียบๆได้ด้วยค่ะ หลายๆอย่างเปลี่ยนไปนะคะ ไม่เหมือนเดิม แล้วก็ดูเหมือนคนรักไม่รู้ใจด้วยค่ะ หรือไม่ก็ ไม่ว่าจะพยายาม หยิบยื่นหรือว่าทำดีอะไรก็ตามอะค่ะ ดูเหมือนเขา ไม่ปลื้มใจมากนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความรู้สึกเหมือนเฉยชานะคะ แล้วก็ ไม่ชินนะคะ ความสุขของอีกคนที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องน่าหงุดหงิดใจของอีกคนนึงอะค่ะ ความรู้สึกว่า รักผูกพันมีความสุขและอยากทำให้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คนรู้สึกว่าน่าหงุดหงิดน่ารำคาญ อย่าเยอะได้ไหมประมาณนี้นะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าน้อยใจในตัวของคนรักได้ด้วยค่ะ ทีนี้มาดูเขาดีกว่านะคะ คนที่คุณคิดถึงนะคะ คนรักของราศีพิจิกคะ คุณเป็นยังไงบ้างคะ พลังงานหลักของเขานะคะ The Empress ช่วงนี้อาจจะสวยหล่อมีออร่านะคะ บางท่านอาจจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์หรือว่าน้ำหนักขึ้นได้ด้วยค่ะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นข่าวดีของเขานะคะ เทพของ The Empress ก็คือเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง นั่นแสดงว่า น่าจะมีการ เปลี่ยนแปลงในด้านของนอกจากรูปร่างหน้าตาร่างกายอะไรแล้วนะคะ น่าจะเป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ตำแหน่งหน้าที่การงานได้ด้วยค่ะ ความรู้สึกที่เปลี่ยนไปนะคะ หลายๆอย่างอะค่ะไม่เหมือนเดิม ถ้าไม่มีเรื่องราวของสมาชิกใหม่ที่เป็นการตั้งครรภ์ก็อาจจะเป็น คนใหม่ที่ก้าวเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ได้ด้วยหรือไม่ก็รู้สึกว่าเหมือนคนแปลกหน้าเลยค่ะ เครียดน้อยใจนะคะ ทำอะไรก็ผิดประมาณนี้ค่ะช่วงนี้นะคะ มาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกันบ้างค่ะในเดือนกรกฎาคมค่ะ ความรักมาถึงจุดอิ่มตัวนะคะที่ ทั้งคุณและคนรักอะค่ะจะต้องเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัดสินใจนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะตัดกันไม่ขาดอาจจะด้วยเรื่องของ บุตรนะคะเรื่องของทะเบียนสมรสหรือว่าภาระหน้าที่ร่วมกันแต่ถ้าหากว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ ก็น่าจะมีเรื่องราวที่เราจะต้องตัดสินใจอะค่ะความสุขที่อยู่เหมือนไกลเกินเอื้อมกับ ความสัมพันธ์ที่เหมือนมันเป็นไปไม่ได้ค่ะด้วยความห่างแตกต่างภาษาวัฒนธรรมอายุแบบนี้ได้ด้วยนะคะ คนหนึ่งเฝ้ารอคอยแต่อีกคนหนึ่งรู้สึกว่าอยู่ไกลห่างอยากมีคนรักอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็อยู่ใกล้กันรู้สึกว่าความรักมาถึงจุดอิ่มตัวแล้วแล้วเราไม่รู้ว่าสุดท้ายความสัมพันธ์มันจะจบลงในทิศทางไหนความสุขที่มีมันกลายเป็นเรื่องราวที่ มันไม่เหมือนเดิมอะค่ะบางท่านนะคะต้องห่างไกลกันด้วยเรื่องของภาระหน้าที่การงานนะคะหรือไม่ก็รู้สึกไม่สบายใจค่ะด้วยความห่างมันมีช่องว่างแล้วก็ทำให้เกิดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ความรักมาถึงจุดอิ่มตัวแล้วค่ะของราศีพิจิกกับคนรักที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัดสินใจนะคะ ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นหรือไม่ก็ต้องหาสมดุลในความสัมพันธ์นี้ให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ ขอข้อความจากคนรักของราศีพิจิกหน่อยนะคะ หลายๆอย่างไม่เหมือนเดิม มีการจับผิดหรือการทำอะไรแบบที่ไม่ชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ การไม่รักษาสัญญานะคะ การแอบทำอะไรแบบที่ ทำร้ายความสัมพันธ์นี้ค่ะ หรือไม่ก็คำพูดบางอย่างก็ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะ เทพของความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็คือมันไม่เหมือนเดิมแล้วทีเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่ เขาน่าจะกลับมาถามตัวเองแล้วว่า เวลาเนี้ยความรู้สึกที่เขามีต่อคุณยังเหมือนเดิมอยู่หรือไม่ เป็นช่วงเวลาของความสัมพันธ์ที่ น่าจะมีความเหงาความเศร้าความเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากอยู่คนเดียวสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้คนรักอาจจะ ไม่อยากให้คุณตามเขาเยอะได้นะคะหรือว่าพยายามอยากรู้อยากเห็นเรื่องราวของเขา หรือไม่ก็เป็นเพราะว่าตัวเขาทำไม่ดีกับคุณค่ะความสัมพันธ์ก็เลยเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้นั่นเองนะคะ เป็นช่วงเวลาของการพักกายพักใจนั่นเองอะค่ะ เหมือนเขาขอเวลา ขอพื้นที่ของตัวเองในการทบทวน ความสัมพันธ์นี้ทบทวนหัวใจของตัวเองนั่นเองค่ะ ราศีพิจิกล่ะคะมีอะไรอยากจะบอกคนรักบ้างคะ เรื่องราวสลับกันได้นะคะ แม่หมอมองว่าคุณน่าจะกลัวที่จะไม่มีเขาในชีวิตนะคะ ไม่ได้อยากตัดความสัมพันธ์แต่ว่าอยากเคลียร์ความสัมพันธ์มากกว่า ต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์นี้เปราะบางมากเลยนะคะ ก็ คุณรักเขาอะค่ะแต่คุณก็ต้องการความชัดเจนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาดแต่ว่ารู้สึกเหน็บหนาวแล้วต้องพยายามวิ่งตามมากๆถ้าเหงาอาจจะเป็นคนที่แบบพยายามเดินออกมาจากความสัมพันธ์แต่ว่าเหมือนดูเหมือนใจของเราไม่ได้อยากจะออกมาจากตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นความรู้สึกที่เหงาเหน็บหนาวนะคะแล้วก็ไม่พร้อมที่จะปล่อยมือไปนั่นเองอะค่ะ มาดูไพ่แนะนำกันนะคะ ไพ่บอกว่าทำในสิ่งที่ใช่ด้วยเหตุผลที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่ถูกต้องด้วยเหตุผลที่ถูกต้องจริงๆนะคะ พูดความจริงด้วยความเมตตาค่ะ ไม่ว่าคนที่อยู่ตรงหน้าของเราจะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ตามนะคะ เขาจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กก็ตามค่ะ เราต้อง ฟังความแตกต่างบ้างประมาณนี้นะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้อง move on อะ ไม่ใช่ยึดติดอยู่แค่ปัจจุบัน จนทำให้เสียทุกอย่างไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมองไม่เห็นอนาคตอะนะคะ ตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ เพื่อเราจะได้ move on ไปข้างหน้าได้นั่นเองนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ การตัดสินใจของความสัมพันธ์ขึ้นอยู่กับคนสองคน แล้วก็มันดีต่อความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่ามันจะจบลงในทิศทางไหนก็ตามค่ะ เลือกทางออกที่ดีให้กับความสัมพันธ์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับราศีพิจิกด้วยค่ะ ทีนี้มาดูสำหรับคนโสดกันบ้างนะคะ คุณเป็นยังไงบ้างคะ พลังงานของคนโสดนะคะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการขัดแย้งกับคนรอบข้างนะคะ การสุดโต่งมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย เป็นตัวของตัวเองมากจนเกินไปค่ะ บางท่านนะคะ เจ็บแล้วเจ็บอีกค่ะ ในด้านของความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เป็นเพื่อนเป็นผู้ร่วมงาน รักออนไลน์รักทางไกลได้ด้วยค่ะ ความรักที่รู้สึกว่า ยังคงยึดติดแล้วก็ไม่ลืมง่ายๆนะคะ คนใหม่ๆที่เข้ามาก็รู้สึกว่ายังไม่เปิดใจค่ะ คุณได้รับบทเรียนครั้งนั้นแล้วก็ยึดติด ไม่เปลี่ยนแปลงง่าย คือรักยากลืมยากประมาณนี้ค่ะ เป็นรักทางไกลกันบังเอิญมาเจอกันนะคะ การคุยออนไลน์ได้ด้วยค่ะ แล้วก็มีโอกาสเป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะคะ เพื่อนผู้ร่วมงานค่ะ ที่แน่ๆความสัมพันธ์นี้ยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าในเดือนกรกฎาคมนะคะ คนโสดจะมีความรักใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะ และความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างคะ ไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะ คุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีใครนะช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณน่าจะอยากอยู่คนเดียวเงียบๆสักพัก การ ตัดอดีตแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขมากกว่านะคะ เรื่องของหัวใจเหมือน พักไว้ก่อนนี้ค่ะ มีคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะ แต่ว่าที่สำคัญนะคะ คุณจะต้องเคลียร์หัวใจ เคลียร์พื้นที่ของตัวเองก่อนนะคะ คนที่จะเข้ามาค่ะ มีโอกาสเป็นมังกรพฤษภกันนะคะ แล้วก็กุมตุลเมถุนค่ะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ หรือเป็นใครก็ได้ค่ะ เจอคนที่ใช่แต่ว่า ใช้เวลาของคุณนะคะ บางท่านนะคะ อาจจะเป็นรักทางไกล คนต่างชาตินะคะ หรือการบังเอิญมาเจอกันนี่แหละค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มีโอกาสมั่นคงแล้วก็ ชัดเจนนะคะ มีโอกาสแต่งงานนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่ พูดจาตรงๆขวานผ่าซากแต่ก็รักใครรักจริงนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ มองดูคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอะค่ะ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจะเปิดใจหรือว่า move on จากอดีตได้ นั่นแหละค่ะ เขาจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ กุมตุลเมถุนมีนกรกฎพิจิกหรือใครก็ได้ค่ะ ที่เขาจะเข้ามาเป็นเพื่อนคุยนะคะ แต่ยังไม่ได้ใจของคุณนั่นเองค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ใช้เวลาของคุณค่ะ มาดูไพ่แนะนำกันดีกว่านะคะ มีข่าวดีในด้านของหน้าที่การงานนะคะ การเดินทางค่ะ บางท่านนะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปไกลถึงต่างประเทศได้เลยนะคะ แล้วก็สถานที่ที่คุณจะไปเนี่ยค่ะ มีโอกาสเจอกับรักแรกพบได้ด้วยนะคะ รักทางไกลค่ะ รู้สึกว่าเป็นข่าวดีแล้วก็ รู้สึกสนุกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณต้องมั่นใจในตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้นะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ แล้วก็เก่งมีความสามารถด้วย เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตให้มีความสุขบางท่านมีโอกาสคือไปในสถานที่ใหม่ๆค่ะ หรือบางท่านน่ะมีโอกาสย้อนกลับไปในอดีตอะไรอย่างเงี้ย แต่มีความแตกต่างกว่าเดิมนะคะ อดีตหมายถึงการไปเจอกับเพื่อนเก่าอย่างเงี้ยค่ะ หรือมี งานเลี้ยงใหม่ๆ เจอผู้คนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่ายังไงก็ตามค่ะ มีข่าวดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนทั้งตัวของคุณที่เกี่ยวกับหน้าที่การงานการเรียนการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง แล้วก็เรื่องของหัวใจด้วยนะคะ มีเข้ามาแบบรัวๆเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้กับราศีพิจิกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ